เด็กๆครับ เดี๋ยวนะครับครูขอกินขนมนิดนึง กำลังอร่อยเลยครับ ขนมนี้เรียกว่าขนมค่อม เด็กๆอย่ามัวแต่กินขนมที่ ซื้อใน ร้านสะดวกซื้อแล้วก็เป็นขนมที่ไม่มีประโยชน์นะครับนี่เป็นขนมที่ เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเด็กๆกินครับขนมไทย อร่อย วันหลังให้แม่ลองซื้อให้กิน ใครกินขนมไทยเป็นถ่ายรูปมาให้กูดูด้วยนะ เยี่ยมเลยครับแต่ตอนนี้กูกินก่อน เดี๋ยวครับ เรียนศิลปะไม่ได้ทำขนมนะครับวันหลังเราก็ทำกัน เอาละเรียบร้อยละ ประมาณนี้นะ เด็กครับวันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของป.1 ป.2 และป.3 ครับ ใช้สีแบบนี้ครับวันนี้ พาสเทลหรือสีชอล์ก เด็กครับวันนี้ครูจะสอนพวกเราเรื่องเส้น เราจะมาจินตนาการกับเส้นกันเด็กๆครับ พูดถึงเส้นเด็กรู้จักเส้นแบบไหนบ้างครับเส้นตรง เส้นโค้ง นะครับ เส้นหยัก เส้นเฉียง นะครับเส้นอะไรอีกเส้นนอน เส้น ขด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 แต่ละเส้นแต่ละเส้นนะครับนี่คือเรื่องเส้น ทีนี้ เรามีวัตถุดิบแบบนี้คือเส้น นะครับเด็กๆแต่วันนี้ครูจะให้เรามาใช้จินตนาการกับเส้นแล้วก็ สี นะครับสี ซึ่งวันนี้ครูอยากจะให้พวกเรารู้จักสี กลุ่มนี้ครับ ฟังดีๆนะครับ สีแดงสีส้ม สีน้ำตาล สีเหล่านี้เด็กๆดู สีเหล่านี้ นะครับภาษาศิลปะ เขาเรียกว่าสีโทนร้อนนะครับเด็กๆรู้สึกไงบ้างครับรู้สึกมันร้อนไหมครับ สีของดวงอาทิตย์สีของความร้อนสีของไฟเห็นไหมครับเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองแบบนี้เขาเรียกว่าสีโทนร้อน มีกลุ่มหนึ่งครับ อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าสีโทนเย็น ไม่ต้องบอกว่าสีอะไรบ้างนะครับแต่ก็เด็กใช้ความรู้สึกสัมผัสเอาเลยครับ สีแบบนี้ เรียกว่าสีโทนเย็น แบบนี้ ฝั่งนี้โทนร้อน ฝั่งนี้โทนเย็น มันจะใช้ยังไงหรือจะเลือกใช้ยังไงเดี๋ยวเราใช้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วเวลาครูพูดถึงคำว่าสีโทนร้อนและสีโทนเย็นให้เรานึกถึงกลุ่มสี2กลุ่มนี้นะครับสีมีอยู่แค่นี้ครับ ที่เราจะรู้จักกัน นะครับเด็กครับวันนี้ครูพูดถึงเรื่องเส้น เส้นตรง แข็งแรง เห็นไหมครับทำไมตึกต้องสร้างให้มันตรง ต้องสร้างให้ตรงเพราะต้องการความแข็งแรงเพราะนั้นเส้นตรงให้ความรู้สึกแข็งแรง เส้นขด นะครับเส้นขดเหมือนเส้นก้นหอยแบบนี้จะรู้สึกมึนงงสังเกตในการ์ตูนไหมครับเวลา ตัวละครตกตึกหรือวิ่งไปชนตู้เย็นชนกำแพงจะมีวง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 เวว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 ขึ้นมาแบบนี้นั่นแหละครับรู้สึกมึนงงเส้นนอนราบเรียบนี่รู้สึกสบายนะครับสบายแต่ไม่มั่นคงเท่ากับเส้นตั้งนะครับ เนี่ยทีนี้ เส้นหยักขึ้นลงแบบนี้ ดูแล้วยังไม่มั่นคงเท่ากับเส้นตรงแต่ก็ยังคงความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถจะรองรับอะไรข้างบนได้ เอาละครับไม่ต้องไปใส่ใจมันมากแค่รู้คร่าวๆแล้วก็ใช้ความรู้สึกเอาก็แล้วกันนะครับ วันนี้เส้นเหล่านี้จะมาใช้ยังไงเด็กๆครับคุณมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง หัวนี้ออกก่อนนะ วันนี้คุณมีเต่ามาให้1ตัว เวลาทำงานเด็กๆวาดอะไรก็ได้นะครับ1ชิ้น นะครับป.1 ป.2 ป.3 1ชิ้น นะครับจะเป็นอะไรก็ได้เป็นผลไม้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่มีรูปทรงที่ชัดเจนนะครับอ้าวแล้วหลังจากนั้น หยิบสีขึ้นมาครับ ครูขอใช้สีส้มสีแดงนะครับครูใส่เส้นลงไป เห็นไหมครับ ใส่เส้นลงไป ใส่เส้นลงไป ใช้ลักษณะเส้นนะครับใช้เส้นแทนการระบายสีนะเด็กๆนะ ใช้เส้นแทนการระบายสี เราจะใช้เส้นแบบไหนแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ครับเส้นโค้ง ใส่ไปเลยนะครับ ครูจะหลีกเลี่ยงสี ดูแบบนี้ก็ได้ครับ เส้นโค้งวงกลมเข้าไปใช่ไหมครับ เด็กๆเปลี่ยนสีได้นะครับไม่จำเป็นต้องสีเหมือนครู นี่ครูทำให้ดูเห็นไหมครับการใช้เส้นแค่เส้น ทิศทางแตกต่างกันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันแล้วนะครับเด็กดู เห็นไหมครับทีนี้เราจะเพิ่มให้มันสวยงามได้อีกครับไม่เป็นไร ใส่สลับก็ได้ นะครับแต่ให้ยังดูว่าเป็นเส้น ยังดูว่าเป็นเส้นนะครับไม่ใช่การระบายสีนะสัปดาห์นี้เราไม่ได้เรียนเรื่องการระบายสีนะครับเราเรียนเรื่องเส้นนะครับป.1 ป.2 ป.3 ป.1 ก็วาดรูปอะไรที่มันเล็กๆที่พอเข้าใจได้ป.2 ก็ยากขึ้นมาหน่อยป.3 ก็ยากขึ้นมาหน่อยได้นะครับ สมมุติครูอยากทำข้างๆนี้ให้มันเพิ่มให้มันมีอะไรให้มันมี เรื่องราวขึ้นมาอีก ครูก็ใส่เส้นไป นะครับ ครูใส่เส้นไปเพื่อความสวยงามเห็นไหมครับ เคลื่อนไหวอ่อนแอเห็นไหมครับ ทำได้หมดเลยนะครับนี่คืออิทธิพลของเส้นและเรื่องราวของเส้นนะครับเด็กๆฝึกทำดูครับเส้นตรงเส้นเฉียงเส้นตั้งเส้นนอนเอามาใช้หมดอย่าลืมว่างานชิ้นนี้ไม่ใช่การระบายสีแต่เป็นการใช้เส้น แต่เป็นการใช้เส้นนะครับเป็นการใช้เส้นมา ใส่ในพื้นที่ที่เราอยากจะใส่นะครับเส้นมันก็ได้ทำงานหน้าที่ของมันนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวครูจะถ่ายภาพเต่าไว้ให้นะครับแล้วก็ถ่ายภาพตัวอย่างไว้ให้เพื่อเด็กจะได้ทำความเข้าใจกับมันนะครับเด็กๆครับ1ชิ้นเหมือนเดิมครับ นะครับ1ชิ้นเหมือนเดิม ว่างก็ทำมาให้ครูนะครับทำการบ้านวิชาอื่นเสร็จแล้วอยากผ่อนคลายใครจะวาดรูปอะไรก็ได้แต่ให้ใช้เส้น ฟังดีๆให้ใช้เส้นนะครับแทนการระบายสีโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยว คราวหน้า จะเป็นเรื่องอะไรครูจะเตรียมมาให้อีกสนุกขึ้นเรื่อยๆครับมีสีน้ำแล้วใช่ไหมป.1 ป.2 ป.3 มีสีโปสเตอร์แล้วใช่ไหมครับงานชิ้นต่อไปอาจจะเป็นสีโปสเตอร์เตรียมตัวให้ดีอ๋อแล้วก็ฝากนิดนึงไปหาฟองน้ำคนละ1ก้อนเล็กๆไม่ต้องใหญ่ สัปดาห์หน้าเราจะได้เล่นฟองน้ำกับสีน้ำกันโอเคไปแล้วครับวันนี้ครูไปก่อนแล้วครับขนมอร่อยมากเลยอย่าลืมไปกินขนมไทยให้ครูด้วยนะครับเด็กต้องหัดกินขนมไทยด้วยนะครับอย่ากินแต่ขนมฝรั่งไม่โอเคเลยไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ